ทำไมถึงว่าถึงมีมันถึงมีแต่ซาก เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นหมู่บ้านตรงโน้น แล้วมันเกิดโรคระบาด เกิดโรคระบาด แล้วทีนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อินดี้พามาไกลเลยนะคะ ที่อำเภอโชคชัยนะคะ มาดูสถานที่แล้วก็มาไหว้ เขาเรียกว่าเจ้าโบสถ์นะคะ เจ้าโบสถ์เป็นยังไงยังไงเนาะเราจะไปขอโชคขอลาภจากเจ้าโบสถ์กันนะคะ ไปติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหญิงม่วง
อ๋อ <chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้หญิงม่วงพามาที่
มานาค่ะ
มานาเนาะ
ค่ะ
มาทำอะไรคะวันนี้
เอามาขอโชคขอลาภจาก
ขอโชคขอลาภ
เจ้าโบสถ์
แล้วก็มาบอกเนาะ
ค่ะ
มาบอกว่า
เอ่อ
แม่อ่า
อ่า บอกว่าแม่เสีย
แม่เสียแล้วเนาะ
ค่ะแม่เสียแล้วเพิ่งเผาไปเมื่อวาน
เผาไปเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แม่เสีย ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles> แต่วันนี้ก็เลยจะพามาขอโชคขอลาภที่นาค่ะ
ค่ะ ที่นา
อ่า ตรงเจ้าโบสถ์
อ่าสถานนี้เป็นเจ้าโบสถ์เนาะสถาน
ค่ะ เจ้าโบสถ์
เป็นเจ้าโบสถ์ทำไมถึงว่าเจ้าโบสถ์คะถึงเรียกว่าเจ้าโบสถ์
เอ่อ เมื่อก่อนเป็นวัด สถานที่ตรง ตรงเนี้ยเป็นวัด
ค่ะ
และตรงเนี้ยคือโบสถ์ ที่จริงโบสถ์สูงมาก
วัด วัดโบราณ
ใช่ค่ะ ที่จริงตรงเนี้ยเป็นโบสถ์ แต่ว่าไถไง ไถทุกปี ทุกปีมันก็เลยราบลง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคือถ้าศักดิ์สิทธิ์อยู่ รถแมคโครจกก็ดับ รถอะไรที่ไม่ได้ขออนุญาตน่ะ ดับหมด ทำถนนถนนแถวเนี้ย ดับหมด แต่ต้องจุดธูปขอ
ต้องจุดธูปขอก่อน
ใช่ เพราะเมื่อก่อนมัน มันไม่ได้ราบแบบนี้ มันจะเป็น เป็นอิฐ อิฐแดงๆ
อิฐแดงๆยังมีเหลือไหมคะ
อ่า อิฐแดงอิฐโบราณ ไม่เหลือแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่ามันก็หลายปีแล้ว อ่า ใช่เนี่ย อิฐแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย ลักษณะอิฐมันจะเป็นแบบเนี้ย
อิฐแดง
ค่ะ แล้วก็มี
อันนี้ก็มาจากโบสถ์เหมือนกัน
ใช่ โบสถ์
นี่ค่ะอิฐอิฐนี่นี่อิฐนี่เลย
น่ะอิฐลักษณะ ใช่เนี่ยอิฐใช่ อิฐแบบนี้เลย
อิฐแดง
ใช่ แล้วก็จะมีนี่สถานที่ตรงนี้ เนี่ย เหมือน เหมือนหลงหลงเหลืออยู่ อ่า มา เป็นฐานเหมือน เหมือนฐาน ฐาน
ฐานอิฐ
เหมือน เหมือน เหมือนจะอิฐก็ไม่ใช่
กำแพงเหรอ
ไม่ใช่ มันเหมือนเป็นชั้น ชั้นเหมือน ก็ยังไม่เคยขุดดูเหมือนกันว่ามันคืออะไร เนี่ยที่ได้จากโบสถ์
ที่ได้จากโบสถ์ใช่ไหม
อ่า
อันนี้ที่หักจากโบสถ์ใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ มันคล้ายๆเป็นหินน่ะ คล้ายหิน จะเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ย มันเป็นลักษณะแบบ อ่ะมันมีเบอร์มีหวยหรือเปล่าไม่แน่ใจดูเอา
ดูเอาเนาะ
อ่า
อืมแต่แอดเห็นเนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์ หรือสี่ศูนย์เนาะเป็นแนวทางนะคะ
อ่า
อันนี้คือ ส่วนหนึ่งของโบสถ์
มัน ตรงนี้มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโบสถ์แต่มันเป็น เอามาจากโบสถ์แล้วเอามาไว้ที่นี่
เออนั่นแหละ
อ่าใช่มันเป็นส่วนหนึ่งของวัด
ส่วนหนึ่งของโบสถ์ของวัด
อ่าพูดง่ายๆแถวเนี้ยมันเป็นวัดอ่าวัดโบราณวัดป่า
วัดโบราณ
ทำไมถึงว่าวัด ทำไมถึงว่าถึงมีมันถึงมีแต่ซาก เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นหมู่บ้านตรงโน้น แล้วมันเกิดโรคระบาด เกิดโรคระบาด แล้วทีนี้ก็เลยพากันย้ายขึ้นสู่อีกหมู่บ้านดอนพะไล แต่เมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นวัดตรงนู้นเป็นหมู่บ้านแล้วคราวนี้มันเกิดโรคระบาดเหมือนเขาเรียกว่าห่าลง สมัยนั้น โรคติดต่อโรคอ่าแล้วทีนี้ก็
ค่ะ
พากันย้ายขึ้น บนอีกไปถางไปทำกันอยู่ที่นู่นเพราะที่ที่อยู่อ่ะ มีแต่ต้นพะไล บ้านเขาก็เลยเรียกชุมชนดอนพะไล
ค่ะ
ค่ะแต่ตรงเนี้ยคือเป็นที่โบสถ์
ที่โบสถ์เนาะ
เคยมีพระธุดงค์ เอ่อมาปักกฎ เขาบอกว่ามีพระอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าเรา บารมีอาจจะไม่ถึงหรือว่า ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เนี้ยอืม เวลาจกอะไรทำอะไรก็ช่างต้องขออ่า แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปขอโชคขอลาภ แล้วแต่ขอเออ เอาเอาเป็นแนวทางเนาะอ่าว่า
ค่ะเป็นแนวทาง
เพราะว่าไม่เคย ไม่เคยมีรายการอะไรหรือว่า มาถ่ายทำ แล้วก็เคยขอครั้งหนึ่งแล้วแถวเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยนิยมมาขอแบบนี้ด้วย
เขาไม่ค่อยซื้อกันเนาะ
ใช่ไม่ค่อยซื้อ
ไม่ค่อยซื้อ ไม่ค่อยเสี่ยงโชคเนาะ
มีอยู่ทีนึงขอ ขอก็ได้สามตัวนะแต่มันสลับกัน ค่ะ เนี่ยครั้งหนึ่งเคยขอแล้วก็ไม่เคยขออีกเลยแล้วก็จะมาขอมันครั้งเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ไปติดตามชมพร้อมหญิงหญิงม่วงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะไปไปกัน เดี๋ยวพาไปดูสถานที่
ค่ะไปดูไปดูอ่ะแล้ว
สถานที่โบสถ์หรือหรือวัดคะ
มันเป็นโบสถ์
โบสถ์เนาะ
ค่ะ
จ้ะ อ่าของ
แต่ว่ามันมันจะรกหน่อยนะคะ
รกหน่อยเนาะ
อ่าเพราะว่าเราไม่ไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าไม่ได้มาตัดหญ้า
อืมเรา
เพราะว่าเขาไม่ค่อยนิยม อะไรกันเนี่ยนอกจาก แบบว่ามีงานมีการเขาถึงจะมาถาง
ค่ะ
อ่า ก็ได้สร้างเองแหละค่ะเนี่ยอืม
สร้างศาลให้เนาะ
ใช่สร้างศาลให้
อาจจะรกหน่อย
เรา ค่ะเดินระวังหน่อย
เดินระวังนะคะ
มันจะรก
เป็นสถานที่เก่าแก่นะคะท่านผู้ชม
เนี่ยสถานที่เนี่ยคือโบสถ์
สถานที่นี้คือโบสถ์เลย
เนี่ยค่ะบริเวณนี้คือโบสถ์ ค่ะเนี่ย
และทำไมถึงไม่ทำนาถึงตรงนี้เลยไถถึงตรงนี้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ค่ะตรงเนี้ยทำไม่ได้ ทำแล้วมัน มันเหมือน ถ้ารถไถขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ยมันจะดับมันจะไม่ไอเนี่ย แต่ตรงบริเวณน่ะได้แต่บนเนี้ยไม่ได้
บนนี้ไม่ได้
ค่ะ ถ้าปลูกผักปลูกอะไรได้อยู่แต่ว่าให้ไถแบบเย็นๆนะ
ค่ะ หรือว่ามันเป็นหินอยู่ข้างล่าง หรือไถไม่ได้
ใช่ ใช่มันเป็นคล้ายๆเวลาจกลงไปแล้วจะเป็นหิน
หินแดง
แดงๆ
อิฐแดง
ใช่
นะคะ นี่ถึงแล้ว
โอ้โห รกมาก
อันนี้ได้สร้างเองใช่ไหมคะ
สร้างเองค่ะ
สร้างเองเนาะ ให้ช่างมาทำให้เนาะ
วันนี้ลูกมา
สาธุ
เอ่อมาขอโชคขอลาภอืม
เนี่ย ทำความสะอาดให้ตายายก่อนเนาะ
ค่ะเราก็ทำความสะอาด
จ้า โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ระวังหัวนะคะ มีดก็ไม่ได้เอามาเนาะเราไม่ได้พกมีดมา
มาบอกเจ้าโบสถ์เจ้านาด้วย
เจ้า
ว่าแม่เสียแล้ว
เจ้าโบสถ์เจ้านามาบอกด้วยเนาะ
ค่ะ ว่าแม่เจ้าแม่กลิ่น ได้เสียแล้วจ้า ขอโชคขอลาภ
แม่ขออนุญาตรีวิวรอบๆให้ดู สถานที่อยู่ในทุ่งนานะคะ อยู่บ้านดอนไพรนะคะ ใช่สิ ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ทำความสะอาดให้ก่อนมดขึ้น
น้ำส้มอะนะ
จ้ะ น้ำส้มใกล้น้ำ เออ ใกล้เอาน้ำมาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ทางใดทางหนึ่ง
นม
นมจืด
น้ำจืด
ในฝั่งเดียวกันค่ะ
กูจะเอาน้ำนี่แหละใจเปิดเลย บึ๊บเลย อืม
น้ำส้มใส่อีกหลอด
ใช่
เด้อเจ้าโบสถ์
อันนี้
ตายาย ไม่ทราบว่าตายายชื่ออะไรนะคะทราบไหมคะ
ตายายเหรอ ปู่โคตรย่าอ่อนหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะ
ปู่โคตรย่าอ่อน
เอออันเจ้านา เจ้านาเจ้าที่ที่นี่อืมใช่
เจ้านา เจ้าที่ที่นี่ ปู่โคตรย่าอ่อน
ไม่รู้ปู่อ่อนหรือย่าโคตร <laughs> ประมาณเนี้ยมันเป็น เรามันรุ่นรุ่นลูกๆไง
อืม
จำเขาไม่ได้
จ้ะ
ได้
ปู่โคตรย่าอ่อนก็ถูกแล้วแหละ
อืม เดี๋ยวลองไปเดี๋ยวถ้าถ่ายทำอีกรอบหนึ่งก็ ถ้าถูกก็จะ
มาถวายอีกนะคะ
มาถวายอีก
ของหวาน น้ำเอ็มแล้วจุดธูปอ่าเปิดเอ็มจุดธูปก่อนอ่ะจุดธูปก่อน
เปิดเอ็มไหม จุดธูปก่อนแล้วให้เปิด จุดธูปก่อนค่อยเปิดเอ็มนะ
อ่าจุดธูปก่อนครับเปิด
เทียนไหมเทียนก่อนไหมเขาก็เทียนก่อนใช่ไหม
จ้าธูปเทียนนั่นแหละ เดี๋ยวให้ หญิงม่วงขอโชคขอลาภจากเจ้าโบสถ์นะคะ
สาธุ ข้าแต่เจ้าโบสถ์เจ้านา ปู่อ่อนยักษ์โคตรไอ้ปู่โคตรย่าอ่อน วันนี้มาบอกมากล่าวว่าแม่กลิ่นได้เสียชีวิตแล้วได้ตายจากไปจากที่นี่แล้ว วันนี้มาขอโชคขอลาภ จากเจ้าโบสถ์เจ้านา ขอ หวยอะไรนะ
รัฐบาล
<laughs> ขอรัฐ หวยรัฐบาลหรือว่า ขอโชคขอลาภให้แก่ลูกหลานอืม หากว่า มีบุญวาสนาต่อกันหรือว่ามีโชคมีลาภก็ขอให้บอกมา ลูกหลานเพื่อ ถ้าถูกโชคถูกไอ้ถ้าถูกหวยรวยเบอร์ก็จะ มากราบมาไหว้มาบูชาอีก ขอโชคขอลาภเนี่ยเด้อด้วย ถวายด้วย เอ็มร้อย เปิดฝา เอ็มร้อยนะ ให้ ไอ้ยะ <laughs> มันลื่นของอะไรที่มันได้ยากๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ได้แล้วล่ะค่ะ
อ่ะ ปู
อ่ะเรามาดูว่า
เจ้าโบสถ์
เจ้าโบสถ์จะให้ตัวไหนนะคะ
อ่า ขอนะคะ โอ้
สามแปดหนึ่ง
ค่ะ
สามแปดหนึ่งนะคะ ข้างในก็จะเป็นเก้า เก้าเจ็ดสี่ อ่าอย่าลืมนะคะสาม แปดหนึ่ง อ่า เจ้าโบสถ์ นะคะ
เจ้าโบสถ์ค่ะ เจ้าโบสถ์เจ้านานะคะ
เจ้าโบสถ์เจ้านา
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง นะคะสำหรับ ครอบครัวนี้ก็คือที่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตรงนี้คือสถานที่โบสถ์ค่ะเนี่ยที่มัน มีป่าขึ้นเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคือโบสถ์โบสถ์ค่ะ อ่า เนี่ย มันเป็นแบบ วัดเก่า วัดเก่าค่ะ ทางนู้นที่ไกลๆนู่นก็คือเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านแบบ เป็นเป็นหมู่บ้านเก่าแต่ว่าตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าบ้านร้างคือไม่มี ไม่มีหมู่บ้านแล้วทำเป็นนา ตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นสระนะคะ เนี่ยที่ที่ที่ ที่จกอยู่เนี่ย ก็คือสระเก่า เป็นสระของวัดและโบสถ์ที่นี่ค่ะ ก็เลยแบบ จก ใหม่มันก็เลย เป็นลักษณะแบบนี้ แอนดี้จะขอ ขอโชคขอราบมั่งนะคะ จุดธูป อินดี้กราบไหว้ ปู่ย่านะคะแล้วก็เจ้า เจ้าโบสถ์เจ้านาค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่า งวดนี้
ในวันที่หนึ่งตุลาคม
อ่า อ่าค่ะ ว่าจะเข้าไหมหรือยังไง
เป็นแนวทางให้
เป็นแนวทางนะคะ
เอฟซี ทุกท่านนะคะ
อ่า
และก็หวังว่า จะโชคดีขอให้โชคดีกันทุกๆท่าน
ค่ะขอให้ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะอ่าเป็นแนวทาง สำหรับ
สามแปด
คออ่า คอหวย
สำหรับคอหวย
อ่าถ้าใครไอ้นี่ก็เลื่อนผ่านค่ะถ้าแบบ
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ
อ่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ อันนี้สำหรับแบบเป็นแนวทาง
สาม สามแปดหนึ่งนะคะอย่าลืม
สามแปดหนึ่งอย่าลืมค่ะ เอ่อไปเข้าฝันด้วยก็ได้นะคะ <laughs> อ่าไปเข้าฝันลูกหลานได้นะคะ
ฝันลูกหลานนะคะ
อ่าโอเค ถ้า บอกแนวทางการแบบ เอ้ยมันไม่ใช่นะเฮ้ยว่ะไปเลยค่ะ
วันนี้ก็ได้ถวาย
ค่ะ วันนี้ก็ได้ถวายน้ำแล้วก็
น้ำ น้ำน้ำส้มน้ำนมนมจืดนะคะ
ค่ะน้ำส้มนมจืด
น้ำส้มนมจืด
แล้วก็ของหวาน
ก็ เอ็มร้อยของหวานขนมทองหยิบทองหยอด
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
นะคะ ไปจุดให้ด้วย
ค่ะ
จุดให้ด้วยเนาะ
อือฮึ ไม่อยู่ค่ะ
โอ้ย
นี่ต้องทางนี้
ครึ้มเลย
ค่ะ ลม ลมเขาจะแรงหน่อย เพราะว่าเขาจะหันหน้าไปทางลมหน่อย คือเขาสบายอ่ะ เขาอยู่สบายอ่ะ <laughs> ลมโกกแบบสบายมากเลย
หน้าทางลม
ก็อันศาลานี้ก็ทำให้ปีที่แล้วนะคะ ให้ช่างทำให้ปีที่แล้ว ก็ให้ทำกันเองนะคะ เพราะว่าตอนที่พ่อป่วยอ่ะ ก็ร่างทรงอ่ะ ก็บอกว่ามีพระสามองค์ไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วบอกว่าให้เหมือนเขาอยาก อยากให้มาทำศาลอยู่ที่นี่อะไรเนี่ยค่ะ ค่ะ ขอโชคขอลาภให้กับลูกหลานด้วยนะคะ เจ้าโบสถ์กับเจ้าที่เจ้านาค่ะ
สามแปดหนึ่งนะคะสามแปดหนึ่งอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ <laughs> เป็นแนวทาง
อินดี้มาขอให้แล้วเป็นแนวทางให้
โอเคค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่าน
โชคดี
เฮงๆปังๆโชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบก็จัดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ
ค่ะ โอเค